ได้ลองทำสิ่งที่ชอบ แล้วยังหาเงินได้แค่แปะสินค้าในหน้าคลิป YouTube ใครจะไปคิดว่าการนั่งเล่นเศษกระดาษที่ไม่ได้ใช้แล้วแบบนี้ จะสามารถหาเงินหลักพันได้ด้วยเพราะตอนนี้ YouTube เขาออกฟีเจอร์ใหม่ เอาใจสายช้อปปิ้ง กดซื้อสินค้าหน้าคลิป YouTube ได้เลยไม่ต้องหาเอง อย่างเราเวลาทำงานประดิษฐ์บางขั้นตอนก็มีอุปกรณ์ที่น่าสนใจ จนหลายคนอยากลองใช้บ้าง กดเลือกซื้อสินค้าได้สะดวกขึ้นสำหรับคนที่ซื้อสินค้าจากหน้าคลิป YouTube ยังได้โค้ดส่วนลดจาก Shopee นอกจากคุ้มแล้วก็ยังใช้งานง่ายอีก และถูกใจสายทำคลิปวิดีโอ สร้างสรรค์คอนเทนต์และหารายได้จากของรอบตัว อย่างการรีไซเคิลกระดาษเหลือใช้ อุปกรณ์ชิ้นเล็กๆ ก็หยิบมารีวิวได้ อย่างกาวที่ได้มาในราคาสุดคุ้ม หรือสีอะคริลิกยี่ห้อโปรดที่ใช้แล้วชอบ ถ้าคอยแนะนำอุปกรณ์และสินค้าที่ใช้ดี หรือบอกต่อโปรลดราคา เราก็ได้ค่าคอมด้วยนะ วิธีติดแท็กสินค้าก็ไม่ยากเลย กดที่รูปถุงช้อปปิ้งตรงนี้ แล้วพิมพ์ค้นหาสินค้าที่เราต้องการ กดบวกเพิ่มสินค้า กดถัดไป เลือกได้เลยว่าจะวางสินค้าไว้ตรงไหน เสร็จแล้วก็อัปโหลดคลิปวิดีโอ ฟังมาขนาดนี้แล้ว YouTube Affiliate มีข้อดีตั้งหลายอย่างเลย ได้เปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้กลายเป็นรายได้ ขั้นตอนก็ไม่ยาก ไม่ว่าจะคอนเทนต์อะไรก็ทำ Affiliate ได้ และที่สำคัญ เราที่ฝึกวาดรูปปั้นดินและทำงานประดิษฐ์ไม่ต้องรอให้เก่งก็มีโอกาสหาเงินได้เหมือนกัน อย่างในคลิปที่เราทำอยู่ตอนนี้ เราเคยทำคล้ายกันเมื่อปีที่แล้ว ขึ้นรูปให้ดูเลยว่าเคยทำตลกแค่ไหน เดี๋ยวจบคลิปจะรู้ว่าทำสวยกว่าเดิมเยอะเลย ดีมากเลยที่เราได้ฝึกไปเรื่อยๆ บางครั้งเราเอาค่าคอมหลังทำ Affiliate ไปซื้ออุปกรณ์หรือว่าสีใหม่ๆ มาลองใช้ด้วย อยากให้ทุกคนมาลองทำดู วันนี้ที่เก็บของรูปเห็ดจากกระดาษรีไซเคิลเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้